สวัสดีค่ะ กลับมาเจอเจอกับป้าหน่อยอีกครั้งนะคะ วันนี้ป้าจะมาสอนชงนะ เมนูก็คือเผือกหอมเย็นค่ะ วันนี้เป็นขนาด ยี่สิบ ออนซ์นะคะเพื่อนๆ ราคาขายก็แก้วละ ยี่สิบ บาทนะ ป้าใช้เผือกหอมของอี้เหวินนะคะเพื่อนๆ หรือเพื่อนๆจะใช้เป็น อ่า ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่เพื่อนๆเลือกใช้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ใช้ผงเผือกค่ะที่ สาม ช้อนชาพูนๆค่ะ ต่อมาเป็นครีมเทียมค่ะ ใช้ที่ หนึ่ง ช้อนโต๊ะพูนๆค่ะ เพื่อนๆสามารถ ใส่ส่วนผสมไปก่อนได้เลยนะคะ เพราะว่าเขาละลายง่ายอยู่แล้วเนาะ ตามด้วยน้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เราจะได้ความหวานจากผงเผือกบ้างอยู่แล้วนะคะ ถ้าใส่มากไปเดี๋ยวจะหวานนะคะ ก็ลดเพิ่ม หวานน้อยหวานมากได้จากน้ำตาลทรายเลยนะ ตามด้วยน้ำร้อนค่ะที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิลิตร คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ตามด้วย นมข้นหวานค่ะ ใช้ที่ ยี่สิบห้า มิลลิลิตร ตามด้วยนมข้นจืดค่ะ ที่ ยี่สิบห้า มิลลิลิตร ค่ะ ส่วนผสมเราก็ครบถ้วนแล้วนะคะ เพื่อนๆก็ชงให้เข้ากันเนาะ หรือถ้าใครมีที่ตีฟองนมนะคะ เพื่อนๆเอามาตีก็ช่วยเพิ่มความกลมกล่อมค่ะ เตรียมน้ำแข็งที่พูนแก้ว ยี่สิบ ออนซ์เลยนะ อ่า เท อ่า เผือกเย็นของเราลงไปได้เลยค่ะ เมนูนี้ก็ได้ทั้งความหอมมันอร่อยนะคะเพื่อนๆ สำหรับเพื่อนๆท่านใดมีข้อสงสัยเกี่ยวกับสูตรการชงวิธีการชงก็สอบถามป้าเข้ามาได้นะคะ ป้ายินดีตอบให้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแล้ว ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ